กัดเดียวครับ โอ้โห ดูดแรงได้ล่ะ
Everybody shake it, baby. Everybody shake it, baby. Baby.
กัดไม่โดนครับ น่าจะเป็นกระสงครับอันนี้ ดูดไว้แล้วครับ นี่ครับกระตุกกระตุก วัดเลยครับ กระสงจริงเลยครับ นี่ เต็มปาก วันตับเลย ตามดูดอยู่หลายที แต้มแรกครับกระสง ครับ แต้มแรกของเช้านี้ครับ กัดเดียวครับ อืม อุ้ยหลุด อือหือ กระสงเยอะมากครับ อืม วัดไม่ทะลุโอ้ดีนะ กิบง้างออก เสียดายเสียดาย โห ดูดแรงได้ล่ะ โอ้โห โอ้โหมันดงกระสงเลยนี่หว่าครับ โอ้โหกระสงตัวนี้ไซส์ หกเจ็ดขีดเลยครับนี่ ไซส์สวยเลย ดูดเหยื่อแรงมากครับ เสียงปุ๊บเลย กระสงเยอะมากครับบ่อนี้